สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เรียมก็จะมากิน ทุเรียนจ้ะทุกคนทุเรียนหมอนทองอยากกินมากนี่ สีแบบว่า เหลืองๆเลยจ้ะทุกคนนี่กรอบนอก เน่าใน <laughs> กรอบนอกนุ่มในจ้ะทุกคน ลูกแบบเบ้อเลยลูกนี้ก็3 โลกว่าจ้ะทุกคนมาจ้ะมาลุยกันเลย ลูกแรกของปี ไม่ได้กินเลยนะเนี่ย โอ้ย ดูเม็ดดิ โอ้โห ไม่ผิดหวังจ้ะ เม็ดน้อยจัด หวาน กรอบ มันมีความนุ่ม โอ้ยละมุนฉ่ำ คือดีอะดีต่อใจมาก เม็ดคือ นิดเดียวอะ แต่ได้เนาะมันแพงอะ บ้านเรียมโลละ160 บาท ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่า มันไม่เละมันแบบกรอบแล้วก็นุ่มใน ไม่ได้หวานแบบจน ออกจะเน่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ชอบกะทิทุเรียนนะทุกคน ชอบกินแบบว่าเป็นยวงๆเลย เหลืองเนาะ เม็ดน้อยเกิน เอาไหน เนี่ยอันนี้ อยากอะดิ วิ่งไปซื้อทุเรียน 40 โล อยากกิน แล้วแบบว่า ถูกใจมากเลย มันอร่อย เอาจริงนะ รู้สึกว่า ล่อไปภูเอ้ย ยวงกว่ารู้สึกแบบ ตึงกระเพาะ โอ้โห แกดูดิ โคตรดีอ่ะ
เว้นที่เปียก อืม
ถูกใจเกิน
คุ้มอ่ะ
จริง น้ำบอกเลย ของเขาแบบไม่จกตาจริง เป็นปีที่กินทุเรียนอร่อยที่สุดเลย ปีนี้ หน้าตาเลื่อมหมดเลยนะ ไปตลาดมา แล้วก็ถ่ายคลิปเลยเรียมอ่ะ หอม มีใครกินทุเรียนได้หมดลูกมั่ง เนาะ แต่ไม่ใช่เรียมนะ เรียมรู้สึกแบบ กระเพาะชักเริ่มแบบ ตึงๆอ่ะ อิ่มอ่ะ ไม่ถึง10หรอกไม่ไหว
อืม
วันนี้เปลี่ยนแนวนะ มันแบบยังไงอะ กินแต่ของ แซ่บตลอดเวลา เรมก็ อิ่มแล้วจ้าทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย